ทุกคนครับวันนี้มีเรื่องแหละมึงด้วยแฮมคือพนักงานสาวๆของหมิงขั้วโลกเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราอ่ะทายความรู้เรื่องนี้ไม่ได้หรอก
โอ้ผมแพ้ใครไม่เป็นซะด้วยสิ
คุณเจอข้อนี้ก่อนเขาบอกว่าให้เราทายชื่อเจ้าหญิงดิสนีย์
โอ้ชิบหายละ
คุณคิดว่าเราไม่เคยดูเหรอเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ย
มีชื่ออะไรบ้าง
ฝ่ายสาวๆในทีมงานบริษัทพวกเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดมาแล้วทั้งหมดประมาณ10 กว่าเรื่องอยู่ในนี้หมดแล้วถ้าทายไม่ถูกมีบทลงโทษด้วยไหนตัวนี้เป็นยังไง โอ้ทีมงานนี่เลี้ยงเสียข้าวไดโนเสาร์มากโหเป็นอย่างนี้อ่ะมันลงง่ายๆว่ามันยังไงมันบอกว่าหน้าแรกเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเลื่อนไปจะเป็นเจ้าหญิงเลื่อนไปจะเป็นคำตอบของภาพนั้นว่าถูกไม่ถูกงั้นมาดูภาพแรกก่อนเลยไหมพูดง่ายๆมาครับภาพแรกผู้ชายอย่างเราเจ้าหญิงดิสนีย์มันก็ดูมันสนุก
อืม
โอ้ยตัวนี้ Frozen ผมดู อีตัวน้องมันอะมันจะมาชวนไอสัตว์ตัวน้องหรือตัวพี่ตัวพี่ผมเหลืองตัวน้องผมสีน้ำตาล Frozen แน่นอนช็อตนี้มันไอนี่กำลังหลับอยู่ไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยกันไหม
ไปเดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าจะไปก็ต้องรีบมา3 ทุ่มโต๊ะเต็มแล้ว อันนา
อันนาอ่า
โอ้สบายอันนาถูกเรื่องนี้ผมดูภาค2ผมก็ดูแล้วภาค4เนี่ยที่ไปเขาเหลียงซาน
ไปทำอะไรไปซื้อรังนก
แอนนาแน่นอนครับผมไปดูคำตอบกัน
อ่ะ
แอนนาเห็นไหมโอ้รอดจากอันนี้แล้วจริงๆมันมีบทลงโทษนะมันเขียนไว้ในกระดาษ ข้อที่2นี่เลยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเรื่องนี้เนี่ยนะบทลงโทษคืออะไรวะข้อที่2
ใส่ contact เลนส์ครับ
ใส่ contact เลนส์ใส่ยังไงตากูจะบอดเลย ผมคุ้นๆนะคุ้นจากทรงผมมัน
อืม
ทรงผมมันเป็นอะไรที่แบบหงิงงอๆอย่างเงี้ยเหมือนตัวร้ายเหมือนลายเส้นมันคล้ายๆกับตัวร้ายของในเรื่อง Mermaid ตัวเนี้ย Mermaid กูไม่รู้มันเป็นชื่อเรื่องหรือมันเป็นชื่อเจ้าหญิง Mermaid อะกูว่า เทียน่ามึงรู้จักเปล่า
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
เทียน่าใครจะรู้จักใครก็ไม่รู้นี่ตัวประกอบหรือเปล่า
ใส่แว่นแทนได้ไหม
<laughs> อะไรเนี่ยแล้วมี2อันเลยเหรอคือข้างละอันเหรอโอ้โหน่ากลัวมากคุณ <laughs> วิธีใส่ก็คือวางเลนส์สัมผัสไว้บนนิ้วชี้ข้างขวาอ่ะกูวางไว้แล้วดึงเปลือกตาล่างลงโดยใช้นิ้วกลางอย่างงี้
อ่า
แล้วแมะเข้าไปเลยนี่มันใส่อย่างนี้เข้าไปในตาจริงเหรอฮะมันทำได้เหรอวะ แล้วอันนี้ข้างซ้าย ตรงยังวะครับ
อ่า โอ
โอ้โห
้
กูทำไม่ได้
อ่า อ่า
อ่า เออชีวิตมันยากขนาดนี้เลยวะ เป็นไง
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ
อยู่นี่ โอ้โห
เฮ้ยรู้แล้วใคร
อันนี้มู่หลาน
มู่หลาน
ผ่านแน่ๆมู่หลานแน่ๆนะฮะแล้วดูหน้าคือแบบขนาดหน้าโอ้โหแล้วสรรหามานะมันไม่ใช่แบบหน้าสวยๆนะ คือตรงนี้นี่กำลัง
อืม คือ
ตายแน่นอนนะตอนต่อไป มู่หลานหรือเปล่าอันนี้ขอผ่านไปง่ายๆเลยแล้วกัน โพคาฮอนทัสไม่รู้เลยโพคาฮอนทัสที่ไม่เคยดูเลยจากเรื่องนี้หรือเปล่าวะที่แบบไอ้เจ้าชายมันไอ้เนี่ยบุกป่าฝ่าดงหาพื้นที่อะไรเงี้ยแล้วก็เจอผู้หญิงอยู่ในป่าน่าจะใช่นะแต่สุดท้ายเราก็ผิดอยู่ดีอ่ะอันนี้โดนอะไรนะข้อนี้
อืม อันนี้โดนที่ตรวจ ATK
โอ้โห
แบบแยงจมูก
คุณก็รู้
สุดแขน
ว่า เคยแยงไปแล้วแบบออกตูดเลยอ่ะ โอ้คุณก็รู้ว่าการกด ATK เนี่ยใครก็ชอบกันบ้าง
โอ้โหอือหืออือหือ โอ้โหลึกจังวะ อือหือ
มาเด้มึงก็มาเด้มึงก็มาเด้มึงก็มาดิอ้าว
โย่จัดอะ
โหแต่ละอย่างมันไม่ได้คิดสบายนะมันนี่มันการทรมานชัดๆ โอ้ไม่เป็นแล้วถ้าเป็นมันขึ้นแล้วตอนเราเป็นอะนะ30 ขีดมั้ง โอ้ไม่เป็นว่ะ โอ้รอดว่ะ
โอ้โหใครเนี่ย
โอ้โหมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอแล้วกูเคยดูหรือเปล่าครับมันมีอยู่หรือเปล่าเท่านั้นแหละน่าจะเป็นตัวเจ้าหญิงที่ใส่ชุดสีเหลือง
ผมว่าน่าจะเบฟ
เบฟที่ยิงธนูใช่ไหม
ใช่ไม่เบฟก็ไอที่ผมยาวๆอะอะไรวะ
ดาพันเซล
ลาพันเซลเห็นนะเพราะดูผมเยอะ
อ้าวมีลงมานี่อ๋อไม่ใช่แล้วเบฟไม่ใส่นี่นี่
เจ้าหญิงออโรล่า
ออโรล่า
อ่า
มึงเคยรู้จักปะเนี่ย
เจ้าชายอสูรไง
อ๋อกับเจ้าหญิงออโรล่า
อ่า
ออโรล่านี่จำไม่ชื่อนี่ต้องคุณต้องช่วยผมนะออโรล่าแน่ใจนะอ่ะออโรล่าออโรล่า
Wait a minute. Who are you?
เบลไอสัตว์เบลออโรล่าไงออโรล่า
เสือกใส่
แม่งคนละโยชน์กันเลยอันนี้โดนอะไรนะ
เป็นขนมขบเคี้ยวบิสกิต
น่ากินนี่นี่
อ่า
Tasty Bite โอ้อร่อยในการกัดโอ้โหให้กูกินอาหารหมาแต่มันก็น่าอร่อยดีนะ โอ้โหกินอาหารหมาเลยเนี่ยนี่แต่เขาบอกว่าอาหารหมาอะไรเงี้ยคนกินได้หมดอะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ โหปากแบบปากกลิ่นหมา ปากกินหมาเลี้ยงที่ให้กินอาหารหมา
แล้วเวลามันแบบมาแฮ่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 
แฮ่โอ้โหเดี๋ยวกูรีบอาปากกูต้องใช้ฝอยขัดหม้อแปรงแล้วมั้งในเนี้ย โอ้อันนี้เรียบร้อยโอ้
นี่แหละของอันนี้แหละของจริงตอบ
ซินเดอเรลล่า
เฮ้ย
มูหลานอะไรที่รู้แล้วก็รู้ไปเลยดีกว่า
อืม
มูหลานแน่นอนหน้าอย่างนี้แหมทำไมทำเป็นใส่แบบหน้าโกรธ หามูหลานอ่ะ
อ่า
ให้มันดีลอกกันบ้างเถอะ อันต่อไปเลยดีกว่า
ไอเดี๋ยวพวกยอดฮิตอะผมจัดให้
เอาดิวะ เจอนี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบเจ้าหญิงหลับๆไอ้ที่มันแต่หลับผมมันสั้นนี่ใช่ไหมเจ้าหญิงนิทราคือซินเดอเรลล่าสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7อันนั้นน่ะหลับรอเจ้าชายมาจุมพิษแต่ซินเดอเรลล่าเนี่ยซินเดอเรลล่า
เดี๋ยวแล้วรองเท้าแก้ว
รองเท้าแก้วเป็นเด็กที่รันทดอดสู โดนกดขี่โดนกดเสร็จโดนขี่ต่อ
อืม
ต้องกวาดบ้านจนแบบมีแม่มดมาเสกให้จนได้เป็นได้ดิบได้ดีแค่ช่วงหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำรองเท้าแก้วตกไว้เจ้าชายเลยต้องตามหาว่าเอ๊ะตีนใครเหม็นขนาดนี้
โอ้โห
ซินเดอเรลล่าไปก่อนไหมคือถ้าไม่ตอบอะยังไงมึงโดนลงโทษแน่นอนผิดเลยแต่ถ้ามันซินเดอเรลล่าจริงอะยังแล้วรอด
อ่ะ
ซินเดอเรลล่าแน่นอนหน้าอย่างเงี้ย ออโรล่า ออโรล่าไอ้เข้มออโรล่ามึงพูดไปมึง
จำหน้าไม่ได้
โอ้โหแล้วว่าโอ้ย
รู้แค่ว่าเป็นแบบเรื่อง Beauty on the Beach
ออโรล่าเล่นจะแสบมากนะ
งั้นเดี๋ยวเราเจอนี่บทลงโทษของเรา
อะไรอันเนี้ย เห็นแล้วในมือ
มะขามป้อม
โอ้มะขามเปียกเคยเห็นตามตลาดขายเยอะมากแต่ไม่เคยคิดที่จะเอามากินเลยโอ้โหไอ้เหี้ยถังเช่าปะเนี่ยเขาบอกว่าอมวันละ2 ทีเนี่ยทำให้หน้าเรียวขึ้น
ทำไมอ่ะ
มันเนี้ย ตรงเนี้ยมาเลย
อ่า
ใหญ่ใหญ่กว่ากูอีก
อือหือ
โอ้ โอ้มันเปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆก็รสมะขามอะคุณคือไว้ตัดเปรี้ยวคือไว้แบบว่าแก้เลี่ยนแต่ละอย่างเนี่ยที่มึงคิดกันนะไอ้ก้อยไอ้ชบาไอ้ใหม่นี่ตัวดีเลย
เอ๊ะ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 ใครอ่ะ
<laughs> อ่ะนอนนอนอย่างเงี้ยง่วงๆอย่างเงี้ยแต่ผมเหลือง
ผมเหลืองเหรอ
ซินเดอเรลล่าป่ะผมเหลืองว่า
น่าจะใช่
โอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าผมเหลืองไม่ทันล่ำลาอ่ะเห็นไหม
เหลืองแล้ว
อ่า ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่า
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้
อันนี้
เรื่องนี้ไอ้บุ๊กอะไรสักอย่างมั้งตัวนี้ที่พ่อมันเนี่ยที่พ่อมันตัวใหญ่ๆแล้วถือไม้ใหญ่ๆอ่ะ
ที่เดอะล็อกเล่น
ที่เดี๋ยวเราเป็นคนพากย์อาน่าอะไรวะโอฮาน่า
โอ้โห
โมอาน่า
โมอาน่า
โมอาน่าอันที่เป็นตัวลูกมันลูกสาวมันเรื่องนี้เพิ่งดูมาโมอาน่า
อ่า
โอ้โหย
เฮ้ย
โมอาน่าฮะบอกแล้วเรื่องนี้ผมเพิ่งดูสนุกดีสนุกดีพ่อแม่งโคตรเก่งเลยพ่อแม่งตัวโคตรใหญ่
อ่า แล้วก็สักเป็นชนเผ่า
ใช่สักเป็นแนวแบบ The Rock อะไรเงี้ย
นี่แหละ
Mermaid
mermaid ของแท้
ใช่และน่าเยี่ยมมากนะครับผม Mermaid เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม
คือ
คือเราไม่รู้ว่ามันคือเจ้าหญิง mermaid จริงๆชื่ออย่างนี้หรือเปล่าในเรื่องหรือเป็นชื่อเรื่องแค่นั้นเพราะ mermaid มันแปลว่าเจ้าหญิงเพราะมันแปลว่านางเงือกอะไรอย่างงี้ป่ะ mermaid
เจ้าหญิง mermaid ไง
เจ้าหญิง mermaid เขาพูดอยู่แล้วพร้อมนะ
เออ อ่ะ
แอเรียล
โคตรกาก
แต่มันคือจากเรื่อง mermaid แหละก็ถึงแบบในหนังก็แบบ mermaid เธอจะว่ายไปทางนั้นไม่ได้นะแอเรียลเธอไม่เหมาะสมกับเขาเขาคือเจ้าชาย
อืม
เธอคือนางเงือก
mermaid นี่ก็ต้อง
โอ้โห
โดนสิ่งที่มัน คลับคล้ายคลับคากันหน่อย
เป็นอยู่ในน้ำรักน้ำรักปลาต้อง mermaid ซากุระโอ้โหแล้วหัวกูจะกลายเป็นปลาหมอไหมเนี่ย อ่ะ 4เม็ด
โอ้โหได้บอก2 เม็ด
มันจะไม่ได้เคี้ยวหน่อยไงโอ้ย เรียบร้อยแล้ว เค็มๆนิดนึงนะปลาเขากินอย่างเงี้ยไม่กินกะเพราอะไรเงี้ยอร่อยกว่าเยอะเลยแต่มันมีความแบบโฮเกรนอยู่เหมือนกันนะแต่ละอย่างเนาะพวกนี้ขี้แตกอีก โอ้สบายตัวนี้เจ้าหญิงราพันเซลเป็นเจ้าหญิงที่ผมชอบมากตัวนี้เพราะว่าผมมันยาวดีแล้วก็เรื่องราวสนุกด้วยแล้วน่ารักด้วยเพราะว่ามันดูแบบแก่นๆหน่อย
อ่า แล้วก็คือผมยาวทั้งเรื่องเลยเหรอ
ทั้งเรื่องมันก็เดินลากไปลากมาทั้งเรื่องอะลาพันเซลแน่นอนเอ้ยเดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงมันเป็นไม่ใช่ชื่อเรื่องนะฉันชื่อราพันเซล
อ่ะ
นายล่ะฉันเหรอสุกี้
เฮ้ย
ราพันเซล
เอ้ ย
อุ้ยเบรฟ
อ่าแน่นอน
แต่ชื่ออะไร หรือเจ้าหญิงเบรฟฉันเบรฟ
อืม
หลบไป
เบฟ
เบรฟ
ถ้าไม่เบฟกูก็ไม่รู้แล้วว่า เสี่ยงเปล่าล่ะ
แล้วมีอย่างอื่นให้มันเสียงมา
เรามัน ไม่มี
อาจจะโบ๊ทอะไรเงี้ย
อ่าโอ้โหชื่อเหมือนคนไทยเลยนะ
เบรฟลูกพ่อเจ้าต้องเป็นคนที่เข้มแข็งอย่าได้หวั่นไหวต่อภัยอันตรายที่จะเข้ามาหนูเบฟจะยิงธนูให้แม่นค่ะเบรฟ
เบฟ
โรกาโรริตา อันนี้โดนอะไรอีกอะ
อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
โอ้โห
เป็นตัวจีจาร์ด
คนละครึ่งซองทีเดียวแล้วบอกว่าอะไรนะห้ามทำหน้าเก๋ด้วย6 เม็ดทีเดียวอ่ะโอ้สบายมันเปรี้ยวตั้งแต่มันต้องเปรี้ยวข้างในดิใช่ไหม
มันเปรี้ยวข้างนอกไม่ใช่เหรอวะ
หรอแล้วทำหน้าห้ามทำหน้าด้วยฮะ
ให้ทำหน้านิ่งๆ
โอ้ยเฮีย6 เม็ดมันเอาเรื่องจริงว่ะ
นะคิ้ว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 ต้องตึง
โอ้โห6 เม็ดมันเอาจริงว่ะมันเหมือนทุกอย่างมันไม่ยอมหยุดอ่ะคือกูรู้อีกประมาณสักนาทีนึงกว่าจะรอดอ่ะแต่ไม่ไหวมัน6 เม็ด โอ้โห
อันนี้ เรื่องอลาดิน
อาลาดินในตะเกียง
ไม่ใช่เจ้าหญิงอลาดิน
อาลาดินในตะเกียงแก้ว
โทรหาเพื่อนได้ไหมเนี่ย
กูว่าคนหนึ่งรู้จักรู้แน่นอนไอเซนผมขอใช้ตัวช่วยโทรหาเพื่อนครับผม ไอเซน
อะไร
มึงรู้จักเรื่องอาลาดินปะ
อาลาดินเหรอ รู้จัก
ได้เรื่องแล้วเจ้าหญิงอ่ะชื่ออะไรห้าม search
เจ้าหญิงชื่ออาลาดวยเจ้าหญิงชื่ออาลาดวย
อาลาด้วยแค่นี้แหละไอสัตว์มึงให้ชื่ออะไรมึงว่าอันน่าจะคล้ายๆชื่ออะไร
โซเฟีย
โซฟีไหม
โซฟีนั่นมันผ้าอนามัยไม่ใช่เหรอ
โซเฟียอ่ะกูเอาโซเฟียด้วย ทาปาก
เอาไว้ทาปาก
Lip and Cheek Cream Paint เอาบอกเอาให้แดงเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่มีแรงเดิน
ดูดเข้าไปเลยไหม อย่างนี้เหรอ อ่ะมันเหมือนกันนะ ไอ้สัตว์ปากเบี้ยวเหมือนนะปากใหญ่ขึ้นนะ มึงคนปากเบี้ยว กี่ตัวแล้ววะเนี่ย โอ้อันนี้สบายสโนไวท์กับคนแค่ทั้ง7นะครับกับเสียงร้อง
อืม
เต้นรำมาเคยฟังคนที่ร้องก็คือกวางเดียลองนะครับผมซินเดอเรลล่าฮะนี่สโนไวท์
อ่า ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบแล้วนะสโนไวท์ครับผม
อันนี้
อันนี้น่าจะเอลซ่า
เออมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะ
เอลซ่าแหละเนาะตัวนี้แล้วแบบเป็นเอลซ่าเพราะว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งนี่มีไม่เยอะในดิสนีย์ที่ผ่านๆมา
อืม ก็เห็นอยู่ตัวเดียวนะ
น่าจะเอลซ่าแน่นอนนะครับผมอ่ะง่ายๆกันไปตัวนี้เอลซ่าฮะ
อ่า อ่า
ขนาดภาพแบบเละเทะมากนะฮะอ๋อโอเควันนี้ก็สนุกสนานกันไปขอบคุณทีมงานฝ่ายสาวๆมากนะครับผมนะฮะไอ้ก้อยไอ้แพรวก๊อฟไอ้ไมค์
มิ้น
ไอจูนไอแนนไอนุ่นออมด้วยกวางฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้บอกด้วยเดี๋ยวจะได้ให้สาวๆเขาหามาอีกวันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์เอาใจสาวๆไงปกติจะทายแต่แบบดราก้อนบอลซูเปอร์ไซย่าเซนไตอะไรก็ไม่รู้ผู้ชายดูวันนี้ผู้หญิงดูบ้างก็นะครับผมประมาณนั้นวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด
อ่ะ อืม
subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าเป็นอะไรนั้น บ๊ายบาย